แจ็คเดินทางจากหมู่บ้านของเขาไปยังเมืองเพื่อศึกษา เขาได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ดี แจ็คเป็นเด็กที่ฉลาดมากในด้านการเรียน เขาตั้งใจเรียนมาก จนเห็นนักเรียนสัญจรไปมา เด็กนั่นอิจฉาเขา แล้วเด็กนักเรียนนั่นสองถึงสี่คน ก็เริ่มมามอมเมาเขา วันหนึ่งแจ็คเดินออกไปจากห้องพักเพื่อซื้อหนังสือ พอแจ็คเดินทางถึงทางแยกเท่านั้น นักเรียนทั้งสี่จับตัวเขาไว้ เฮ้แจ็ค คุณจะไปไหน วันนี้วันอาทิตย์มาปาร์ตี้กันเถอะ คุณน่าจะมาปาร์ตี้กับเรานะ แจ็คเราจะสนุกกัน แจ็คเข้ามานั่งบนโต๊ะกับพวกเขา พวกเขาเริ่มแจกจ่ายอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมด พี่แจ็ค ไม่เอาอะไรอีกเหรอ ไม่ ฉันต้องการแค่ซื้อหนังสือและเรียน เป็นยังไงบ้างกับการเรียนทั้งวัน โอเคนะ ฉันจะไปละ รีบอะไรนักหนาเล่า จ่ายบิลก่อนไปสิ ฉันยังไม่มีเงินตอนนี้ โอเค งั้นคุณจะต้องทำอย่างอื่นในหอพักนะ พวกเราจะเดินตามคุณจากด้านหลัง แจ็คซื้อหนังสือและไปที่หอพักเพื่อศึกษาต่อ เด็กชายทั้งสี่คนฆ่าแจ็คและหลังจากฆ่าศพของเขา พวกเขาฝังแจ็คไว้ที่หน้าหอพัก ฝังดินไว้ให้ลึก ข่าวการหายตัวไปของแจ็คจากที่พักแพร่สะพัดไปทั่วเมือง ตำรวจมาที่หอพัก แต่ไม่รู้อะไรเลย แซมกำลังนอนอยู่ในหอพัก พร้อมกับเพื่อนสามคนของเขา และทันใดนั้น เวลาเที่ยงคืน หลอดไฟสีแดงเริ่มส่องแสงในห้อง เมื่อเห็นแบบนั้น ทุกคนก็ประหลาดใจและพูดว่าหลอดไฟนั่นเราไม่ได้มีหลอดไฟสีแดงอยู่ในห้อง แล้วทำไมหลอดไฟนั้นถึงเป็นสีแดง ดูเหมือนว่าภารโรงอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่า ทั้งสี่คนกำลังคิดถึงหลอดไฟดวงนั้น ทันใดนั้น ลมแรงฝุ่นเริ่มพัดเข้ามาในห้อง แซมหายไปท่ามกลางสายลม แจ็คเข้าไปในห้องน้ำกับแซม คุณอยู่ที่นี่ แต่ฉันได้ฆ่าคุณไปแล้ว
ไม่ใช่แค่คุณเท่านั้น สามคนนั้นยังฆ่าฉันอีกด้วย ฉันจะไม่ไว้ชีวิตใคร
หลังจากพูดแบบนั้น แจ็คก็ฆ่าแซมและปิดประตูห้องน้ำลง วันรุ่งขึ้นศพของแซมถูกพบในห้องน้ำ เมื่อเห็นว่าสหายทั้งสามของเขาหวาดกลัว และเมื่อคนเหล่านั้นเปิดหนังสืออ่าน และตัวหนังสือก็ได้หายไป
มันเขียนบนหนังสือด้วยเลือด
ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วที่จะตาย เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาไปหาตำรวจ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้สารวัตรฟัง มีคนฆ่าแซมเพื่อนของเราในห้องน้ำ หลังจากนั้นตำรวจมาที่โรงพัก ตรวจสอบ แต่ก็ยังไม่พบอะไร พวกเขาไม่สามารถหาหลักฐานได้ เด็กชายสองคนถูกฆ่าตายในหอพักของคุณ พนักงานของคุณทำอะไรอยู่ คุณต้องรับผิดชอบบางอย่าง และถ้าคุณค้นพบอะไรจากฝั่งคุณแล้ว หรือมีข้อมูลใดๆ มาที่สถานีตำรวจ โอเค เราจะไปเดี๋ยวนี้ โอเค ฉันจะไปเตือนทุกคนนะ ครูใหญ่เตือนเด็กทุกคนในหอพักและ บอกพวกเขาทันทีว่าถ้ามีข้อมูลอะไร โทรเบอร์หนึ่งร้อยและสิบสองเพื่อแจ้งตำรวจ ตอนนี้แซมก็กลายเป็นผีไปพร้อมกับแจ็คด้วย พวกเขาร่วมกันฆ่าเพื่อนสามคนที่เหลือ จากห้องสามคนนั้นพร้อมมีดเปื้อนเลือดในมือ ยามของหอพักออกมา ที่ที่ถูกตำรวจจับ สีหน้าของยามเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ และทันใดนั้น เขาก็กลายเป็นแจ็ค
ฉันฆ่าทุกคนแล้ว ฉันได้เข้าสู่ร่างกายของผู้พิทักษ์ ฉันได้ฆ่าแซม แต่เพื่อฆ่าสามคนนี้ วิญญาณของฉันต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้พิทักษ์ ตอนนี้การแก้แค้นของฉันเสร็จสิ้นแล้ว และจิตวิญญาณของฉันเป็นอิสระ ยามที่หอพักไม่ได้ทำผิดพลาด
หลังจากพูดแบบนั้น แจ็คก็หายไป ตำรวจก็ได้ปล่อยยามออกไป